สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราจะเข้าสู่น้องของ Young Ohm ตอนนี้ผม
ยังครับ
คือ YoungCopter นะฮะ
อยู่เกมอะไร
ตอนนี้ผมยังไม่บอกชื่อเกมนะครับ
เขารู้หมดแล้วล่ะ
อ๋อ ถ้ารู้ก็ผมไม่จำเป็นต้องบอกแล้ว ชื่อว่าอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ
เราจะถ่ายไง
เออเนาะ
บอกเขาไปที
อะไรไทยๆเนี่ยฮะ
แกที่แกมันเลย
โหตอนนี้นะโอ้โหสุดยอดเลยโหตอนนี้ผมจะ
พูดดังๆดิเดี๋ยวมันไม่ได้ยิน
ครับ ตอนนี้นะเราจะเข้าสู่เอ้ยนี่
ตะโกนเลยตะโกน
ครับตอนนี้เราต้องทำลายรถก่อนนี่ โอ้โหก็เดินเลยว้าตอนนี้ผมจะกำลังไปที่ตึกที่สูงที่สุดบนโลกเฮ้ย
บอก
สวัสดีครับ ฮะเดี๋ยวก่อนนะโอเค โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นแล้ว กำลังหาอยู่หาอยู่ ว้ายไอ้อุ้ย เฮ้ย จำเลย เฮ้ย เอออย่างเงี้ยแหละ ตรงไหนนะตรงไหนนะขึ้นไปดูบนนู้นดีกว่า เฮ้ยเพลง นี่ เดินตามมาไหนมาไหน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  โอ้อยากเจอพี่ออยอ่ะ แล้วมาถามไหมนะว่าผมรู้จักพี่ออยได้ไงอ่ะ รู้จักไปแล้ว น้อง Young Ohm ไม่แท้ไม่จักโคตรกาก ผมคือภาษาเลยนะ ว้าวกูรักเว้ยเฮ้ยบอกให้พี่ออยดูด้วยนะพี่ออยดูเจ๋งโคตรเลย ขอสุดยอดครับโอ้ยเดี๋ยวก่อนโอเคโอเคโอเค โอ้ยว้าวสุดยอดนั่นคือน้องปีนเขาบอบอเลยเย้ย สัตว์สัตว์โห โหไปหัว ว้าวว้าวสุดยอด ตอนนี้ผมกำลังไปตึกที่สูงที่สุดแล้วก็โดดลงมาด้วยความเทพ นะครับตอนนี้ผมมีพลังอะไม่น้อยมาก โอ้ยท่านผู้ชมครับตอนนี้ กูเนี่ย ว้าย ว้ายเออแหละ ว้าย เดี๋ยวเจอละนั่นไง เฮ้ยฟ้าฟ้า เฮ้ย โอ้โหสุดยอดครับตอนนี้ ฟุดดีดูฟุดในกับหลังโอ้โห เอ้ยเกะกะว่ะ
ก็ไม่พูดอ่ะ
โอ้ยอด
เล่นมุกด้วยดิเล่นมุก
ตกไม่เป็นไรเว้ยโอ้โหยอดไม่เป็นไร
พี่ต้องพูดเยอะๆดิ
โอ้ยโอ้
พูดเยอะๆเลย
ยโอ้โห
คนเออแบบ
นี่มันต้องงี้โอ้โห
โชว์เทพหน่อยแบบกระโดดเทพแบบ โชว์สเต็ปเลย แบบแปลงร่างเงี้ยโชว์แปลงร่างหน่อยฆ่าคนอ่ะปลอมตัว แปลงร่าง
ผมกลายร่างที่
เอ็กเมนแล้ว
เอ็กเมนละ
รู้ว่าเดี๋ยวเขาไปฆ่าแม่งเลย
ตอนนี้ผมฆ่าแม่งเลยสัส
มันก็ใจเดี๋ยวหรอ
กูไม่สนใจเว้ยกูจะล็อกกูไม่จัดการ
เรื่องดังโอ้จะได้ยินไหมเนี่ย
โอ้ยนี่มึงว้ายตาย เรื่องกับพ่อมา ว้ายจ้าจ้าโอ้โห ว้ายฟังได้โหยอดโอ้ยกันนะมัน ยังไงครับเจอแล้วตึก ไหนวะเห็นครับนี่ได้ไหมน้องโอ้ยยอดเนี่ยโอ้โหเขาเสียขั้นเทพนี่จับผู้หญิง ไป โอ้โห ยอดโอ้โหยอดบิดโอ้ยโอ้ยโอ้โหนี่ต้องงี้ มือชิงอาชีพต้องงี้เลยครับโอ้โหยอดว้าย เอ้ย นี่จ้าโอ้ย ยอดเจ๋งว่ะ ว้ายนี่เจ้า เจ้าบิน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 อ้าวไม่บิน ไปกันละกันละอะไรครับ ไป กันละกันละโอ้ย
กลางรายการกูบอกไม่มีใครเห็น
ถ้าเห็นพี่ออยนะฝากให้ดูด้วยนะเนี่ย
ไม่ดูหรอก
โอ้โห
คลิปกากๆเนี่ยไม่ดูหรอกเต้ กากอะ
โอ้กากโอ้อะไรอ่ะ โอ้จัดการพีบีเลยว่าหล่ะจัดการให้
เดี๋ยว
โว้ว่ากันอย่างนี้ นี่พี่เขาด่าผมแล้ว เดี๋ยวก่อนเออกันถึงละ เนาะแต่วงการก็มา ขี้วิ่งขี้วิ่ง โอ้ยสัตว์ไอ้ เฮ้ย โอ้โหนี่ตัวเรืองแสง การโจมตีแบบขั้นเทพที่สุด ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้าต้องสู้กับมึง ข้าจะตายก็จะยอม ฉันแก สักแล้วฉันแก ใครวะ เฮลิคอปเตอร์ โอ้ย โอ้ อะไร
จริงไหมพี่ต้า
อะไร
พี่ต้า
อะไร อะไร ครับ เอาดิ ฮะ ครับ เอาแบบนะ ใส่ชีสด้วย